เยอร์เกน คลอปเองนะครับบางทีเนี่ยนะครับบางทีแล้วกันผมใช้คำแบบนี้นะครับมันก็จะมีเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับว่าไม่ค่อยเอาบอลถ้วย ด้วย Desire แล้วก็ Passion นะครับ รวมกันเป็น Monster Mentality ซึ่งผมก็ได้กล่าวเอาไว้เนี่ยว่ามันเป็นเรียกว่าสภาพจิตใจเป็นจิตใจที่สุดยอด ผมเองเหมือนทุกคนนะครับก็คิดว่าโอ้ครึ่งแรกทำไมมันเล่นยากจัง ครึ่งแรกทำไมมันเป็นของอาร์เซนอลซะขนาดนั้น ครอปบอกว่าอาร์เซนอลใช้ระบบ Double Number 10 นั่นก็คือโอเดการ์ดแล้วก็ไคฮาวเวิร์ดนะครับเป็นระบบเหมือนกับ 4-2-2-2 สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Deep Red Talk นะครับใน EP นี้เป็น EP แรกที่มาพบกันหลังปีใหม่นะครับก็กล่าวสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ทุกๆคนนะครับ ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็โอกาสที่ได้กลับมาใน EP นี้ก็ถือว่าสวยสดงดงามโชคดีนะครับหลังลิเวอร์พูลบุกไปเอมิเรตส์สเตเดียมแล้วก็เอาชนะอาร์เซนอลไปได้2-0นะครับ ความหมายของชัยชนะใน FA Cup รอบที่3นะครับก็ไม่เพียงแต่ทำให้ลิเวอร์พูลครับอยู่ในเส้นทางที่ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า four fronts นะครับหรือว่า4ถ้วยยังอยู่นะครับแล้วก็ พฤหัสพุธนี้นะครับก็เตรียมที่จะเจอในรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับ กับฟูแล่มในส่วนของคาราบาวคัพด้วยเช่นเดียวกันก็ถือว่าทุกอย่างนั้นงดงามนะครับแต่ว่าในช่วงนี้หลังจากจบ สัปดาห์นี้นั้นในส่วนของฟุตบอลอังกฤษ เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น mini break นะครับเป็น mini winter break แล้วกันหนีหนาวเล็กๆประมาณสัก2สัปดาห์นะครับลิเวอร์พูลคงไม่ได้14วันนะครับก็คงจะได้สัก11วันเพราะว่ามีเกมกลางสัปดาห์นี้กับฟูลแลมนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้ในเกมเมื่อคืนนะครับวันอาทิตย์ 5 ทุ่มครึ่งกับอาร์เซนอลซึ่งแน่นอนครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับแล้วก็รายชื่อของทั้งสองฝั่งซึ่งจัดตัวลงมานะครับก็ คงก็ต้องบอกแหละครับว่าก็ถือว่า full team นะครับ แล้วก็ตอบในหลายๆคำถามเหมือนกันนะครับว่า เยอร์เกน คล็อปเองนะครับบางทีเนี่ยนะครับบางทีแล้วกันผมใช้คำแบบนี้นะครับมันก็จะมีเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับว่าไม่ค่อยเอาบอลถ้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคาราบาวคัพหรือ FA คัพก็อาจจะเน้นน้อยหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อวานนี้ก็ทุกคนเลยนะครับยืนยันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบอสนั้น เอานะครับแล้วก็เต็มที่นะครับแต่ในมุมผมนะครับอันนี้ก็คือประเด็นแรกที่จะพูดในวันนี้อยากจะหยิบมาบอกในแบบนี้มากกว่านะครับว่าในฐานะของโค้ชนะครับ จริงๆแล้วคงไม่ใช่เฉพาะบอสเยอร์เกน คล็อปนะครับทุกคนแหละครับเขาจัดทีมหรือว่าเลือกตัวผู้เล่นนะครับที่ อาจจะไม่ใช่ดีที่สุดนะครับหรือว่าเป็น 11 คนแรกในใจแฟนๆนะครับแต่ว่าเป็น 11 คนแรกที่เขาคิดว่าสู้ได้นะครับแล้วก็สามารถเก็บผลการแข่งขันได้อันนั้นคือ Key Message นะครับคือ Key คำพูดมากกว่านะครับ ไม่มีโค้ชคนไหนครับโดยเฉพาะในระดับนี้นะครับจะจัดทีม ไปเพื่อที่จะแพ้หรือไม่เอานะครับผมก็เลยอยากจะมาเน้นตรงจุดนี้เป็นอันดับแรกไม่ใช่ว่ามาพูดหลังจากชนะแล้วนะครับว่า คือมันไม่มีทางเป็นไปได้นะครับที่จะ ไม่เอาไม่เน้นอะไรต่างๆนะครับก็เน้นครับแต่ว่าโอเคอาจจะเน้นในบอล รายการอื่นเนี่ยมากกว่าแต่ว่าไม่ใช่คำว่าไม่เอาหรือว่า ไม่สนใจไม่ใส่ใจเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับอันนั้นก็คือในส่วนของการจัดทัพเมื่อวานนี้ซึ่งหลักๆแล้วก็คือโมซาลาห์ไป African Cup of Nations นะครับเป็นกัปตันทีมชาติอียิปต์นะครับวาตารุเอนโดกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นมาเอเชียนคัพแล้วก็เวอร์กิลฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลเองเนี่ยนะครับก็มีข่าวก่อนเกมว่า illness นะครับหรือว่าป่วย ก่อนแข่งก็เลยลงสนามไม่ได้หลักๆก็คือก็จะขาด 2-3 คนนี้แหละนะครับเป็นหลักๆนอกนั้นก็ลงกันได้ เต็มทีมอยู่นะครับเจอกับอาร์เซนอลซึ่งก็ใครเห็น line up ก็คงจะต้องบอกนะครับว่ายกเว้นผู้รักษาประตูจากดาวิดรายามาเป็นแอรอนแรมสเดลซึ่งน่าจะได้โควต้าเล่นในฟุตบอลถ้วยให้กับอาร์เซนอลเนี่ยก็ลงมานอกเหนือจากนั้นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของแกนกลางไปเนี่ยนะครับคู่เซนเตอร์คู่มิดฟิลด์แดนบนก็แล้วแต่นะครับ ถือว่าเป็นตัวจริงหมดอ่ะอีกคนนึงอาจจะเป็นมาร์ติเนลลี่นั่งก่อนนะครับแล้วก็ใช้ทางด้านของริสเนลสันซึ่งก็จี๊ดจ๊าดความเร็วไม่แพ้กันลงมาประจำการแล้วก็เตรียมที่จะ เผาหรือว่าตัดกำลัง ทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก่อนนะครับแล้วก็ทำได้ดีนะครับก่อนที่มาร์ติเนลลี่จะลงมาในภายหลังนะครับอันนั้นก็เป็นภาพรวมๆครับในมุมที่ผมอยากจะพูดว่า โดยเฉพาะพอชนะแล้วเนี่ยนะครับไม่มีทางครับที่คล็อปนั้นจะ ใช้คำว่าไม่เน้นหรือว่าปล่อยนะครับไม่เอาในส่วนของบอลถ้วยไม่ว่าจะ รายการนี้ FA Cup หรือว่าในคาราบาวคัพก็ตามนะครับถัดมาในเรื่องเดียวกันครับในเรื่องเน้นไม่เน้นเนี่ยที่ผมอยากจะพูดแล้วมันมีผล นะครับต่อ เกมการเล่นนะครับนั่นก็คือก็คงจะต้องพูดครับว่าชนะนัดนี้เนี่ยแล้วก็ในครึ่งแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับเป็นการเล่นที่แฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะไม่ชินนะครับ เราเองเนี่ยจะคุ้นเคยหรือว่าคุ้นชินกับการที่นวดคู่แข่งได้โอกาสมากกว่า บุกไปในแดนของคู่ต่อสู้ นะครับแต่ในเกมนี้นะครับครึ่งแรกเนี่ยนะครับ คือชื่อของ EP นี้เลยนะครับที่ต้องเก็บมาฝากกันนะครับนั่นก็คือคำว่า Desire and Passion นะครับก็แปลรวมๆนั่นก็คือความมุ่งมั่นแล้วก็ความปรารถนาซึ่งผมจะต้องใส่วงเล็บด้วยว่าอย่างแรงกล้านะครับที่จะเล่นในเกมนี้ที่จะเล่นในเกมนี้ไม่ได้แปลว่าที่จะชนะในเกมนี้นะครับมันต้องมองไปถึงอาจจะไม่ได้มองถึงว่าเล่นแล้วฟุตบอลแล้วต้องชนะชนะชนะนะครับโดยเฉพาะเกมยากๆนอกบ้านแบบนี้นะครับ อันดับแรกมันต้องมีความมุ่งมั่นปรารถนาแรงกล้าที่จะลงสนามที่จะทำผลงานให้ได้ดีที่สุดแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะชนะหรือเสมอหรือแพ้เนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ากีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับจะไปเล่นมุ่งมั่นเพื่อที่จะชนะชนะเนี่ยบางทีมันก็ไม่ชนะหรอกแต่ว่าโดยหลักการแล้วก็ mindset สำคัญเนี่ยมันต้องเริ่มจากการที่จะมีความมุ่งมั่นความปรารถนานะครับที่คล็อปได้กล่าวหลังเกมแล้วมาเป็นหัวเรื่องนั่นแหละครับ Desire and Passion เนี่ย ที่จะลงสนามแล้วก็สู้ในเกมการแข่งขันนัดนี้แล้วก็ด้วยความที่เราไม่คุ้นชินกับการต้องถูกกดดันให้ต้องตั้งรับต่ำ แล้วก็ไม่ค่อยมีบอลนะครับพอได้บอลนะครับคล็อปเองก็กล่าวหลังเกมว่า first line ในการออกบอลก็คือ บอลแรกจากแดนหลังเนี่ยอาจจะไม่ว่าจะจากอาริซงหรือจากคู่เซนเตอร์เมื่อวานนี้ควอนซ่ากับโคนาเต้เนี่ย timing ต่างๆมันไม่ค่อยดีทำให้มิดฟิลด์นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ตัวจริงในส่วนของบล็อกหรือไลน์ถัดมาเนี่ย นำโดยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ย ก็เล่นลำบากนะครับแล้วก็นำไปสู่การต่อบอลบิวเกมไม่ได้ถูกแย่งบอลแล้วก็เลยต้องมาเป็นฝ่ายตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่ นั่นคือสถานการณ์ในครึ่งเวลาแรกซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในหัวข้อที่2อีกครั้งหนึ่งว่าเราเจอแท็กติกอะไรในเกมการแข่งขันนัดนี้นะครับแต่ว่า ด้วยความที่ครึ่งแรกครับเรานั้นรอดจากการเสียประตู โดยเฉพาะจากจังหวะลูกฟรีคิกต่างๆ ซึ่งโอ้โหอันตรายมากนะครับ ผมเองได้เขียนในเพจไปแล้วนะครับว่าการที่เราเสียฟรีคิกนะครับ เช่นเกมที่แล้วที่เจอกับอาร์เซนอลตั้งแต่นาทีที่ 6 แล้วโดนเนี่ย แล้วเรามาตั้งลายรับเนี่ยค่อนข้างสูง แต่อาร์เซนอลเนี่ย ใช้หลอกนะครับด้วยการที่เอาตัวผู้เล่น 3-4 คนเนี่ยกาเบรียล ซาลิบา เบนไวท์นะครับตัวโตๆเนี่ยไคฮาเวิร์ดเนี่ยนะครับ เข้าไปกองรวมในที่ว่างซึ่ง offside ระหว่างอาริซงกับลายรับเรา แล้วพอจังหวะที่สมมุติว่ามาตินโอเดกาจะเตะเข้าไปเนี่ยเขาก็ขยับเข้ามาอยู่ในระนาบเดียวกับลายเรา แล้วก็ขยับออกไปอีกทีนึงเนี่ยในขณะที่ลิเวอร์พูลยืนนิ่งคุมโซนกันที่ลายตาม blocking ต่างๆเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยแต่เขาเนี่ย ขยับเข้าขยับออกเขาขยับถึง 2-3 จังหวะด้วยกันนะครับโดยที่เราเนี่ยคุมเพื่อที่จะให้เกิดการ offside หรือว่ายืนในระยะ เรียกว่าเราคิดว่าปลอดภัยอยู่แต่ว่าคู่แข่งเขา แก้เกมตรงนี้มานะครับ เรารอดตรงนี้มาได้เดี๋ยวเดือนกุมภาเนี่ยเราเจออาร์เซนอลอีกเดี๋ยวเราก็ต้องเจออีกหวาดเสียวอีกนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้วันอาทิตย์เนี่ยเรารอดมาได้แบบอาจจะจังหวะโชคด้วยนะครับอาร์เซนอลเองซึ่งนะครับค่า XG ใน 3 นัดหลังที่แพ้ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เกมนี้เนี่ยรวมกันติดต่อกันเนี่ย สูงกว่าคู่แข่งเนี่ยนะครับก็เลยก็เรียกว่าพลาดด้วยที่ยิงไม่ได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านอกจากลูกยิงชนคานของโอเดกาก็ไม่ได้หมายความว่าลูกอื่นๆเช่นฮาเวิร์ดหรือว่า เนลสันที่หลุดไปหรือว่าซาก้าเองมันจะเป็นลูกเหน่งๆหรือเป็น clear cut chance มันไม่ใช่มันก็แค่ half chance นะครับแต่ว่าเมื่อ combine รวมๆกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นค่า expected goal ที่อาจจะขยับสูงขึ้นแต่มันก็ไม่ใช่อะไรที่แบบชัดเจนนะครับลิเวอร์พูลก็มีที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยิงชนเสาครึ่งหลังมีโชต้าหม่งชนคานเราก็มีโอกาสที่จะยิงได้มากกว่า2ประตูด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับแต่ว่านี่คือฟุตบอลครับที่พูดโดยรวมๆให้เห็นว่า ลิเวอร์พูลในบทบาทที่ผมแล้วก็ที่เพื่อนๆไม่คุ้นเคยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนนั่งหายใจไม่ทั่วท้องเลยในครึ่งแรกนะครับอาจจะกัดเล็บอาจจะโอ้ยเดินไปเดินมานั่งก้นไม่ติดโซฟาอะไรเนี่ย เพราะเราต้องรับต้องลุ้นต้องโอ้โหบิวอัพมาทีนี่โดน pressing นี่ เสียวสันหลังอะไรประมาณนั้นนะครับเราไม่ชินแต่ว่านี่แหละครับ ด้วย Desire แล้วก็ Passion นะครับ รวมกันเป็น Monster Mentality ซึ่งผมก็ได้กล่าวเอาไว้เนี่ยว่ามันเป็นเรียกว่าสภาพจิตใจเป็นจิตใจที่สุดยอดนะครับหลายๆคนตีความ Monster Mentality แปลตรงๆว่าเป็นแบบ อะไรอ่ะจิตใจของอสูรกายจิตใจปีศาจจริงๆมันไม่ได้แปลเป๊ะๆอย่างนั้นนะครับ Monster Mentality เนี่ยมันคือความมั่นใจ นะครับ ความมุ่งมั่นของจิตใจ ความกล้าเสี่ยง กล้าทำ กล้าถึงขนาดที่อาจจะใช้คำว่าบ้าบิ่นที่จะ ทำในสิ่งที่มันยากเย็นแสนเข็ญ เช่นโกงความตายโกงอะไรต่างๆ แล้วก็พลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ อันนี้นี่ความหมายที่แท้จริงของ Monster Mentality นะครับ อย่าไปแปลว่าเป็นจิตใจปีศาจใจอสูรกายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นใจที่เรียกว่าพร้อมที่จะเอาชนะอย่างถึงขีดสุด อย่างที่เรียกว่าไม่มีใครคิดว่าจะทำได้ แต่ว่ามันทำได้ อย่างที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้น นะครับ นั่นคือนิยามหรือว่าความหมายที่แท้จริงของ Monster Mentality นะครับ ในเชิงของฟุตบอลแล้วก็ในบริบทที่เยอร์เกน คล็อปป์นั้นอธิบาย ซึ่ง ลูกทีมในเกมนี้พอทำได้เนี่ย ผมก็เลยบอกเหมือนกับที่ต้นคลิปไงครับว่าคนก็เลยมาพูดกันว่า เอ้ย คล็อปป์เอาแล้วปีนี้บอลถ้วย คล็อปป์ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเด็กๆพอทำได้ตามที่เขา คิด หรือว่าทำได้ดีกว่า ทำได้ใกล้เคียงกับมาตรฐานนะครับ ผลลัพธ์มันก็เลยดี ผลลัพธ์มันก็เลยไม่แพ้ ลองเมื่อวานนี้สมมุติว่าเสมอหรือแพ้หรือแพ้เนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นคำพูดที่ผมเกริ่นไว้ทันทีว่า เฮ้ย คล็อปไม่เอาบอลถ้วยใบนี้ ผมถึงได้ออกตัวไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่ มันไม่มีโค้ชคนไหนหรือคล็อปเนี่ยไม่ใช่คนที่จะจัดทีมไปแพ้ จัดทีมไปสู้ไม่ได้ เขามั่นใจว่าทำได้ ซึ่งจุดนี้ รวมไปถึงเช่นการเปลี่ยนตัวในครึ่งเวลาหลังเอานักเตะเด็ก นะครับ อย่างคอนเนอร์แบรดลีย์บ๊อบบี้คลาร์กเนี่ยลงไปเพื่อที่จะนาทีที่ 75 เพื่อที่จะไปเปลี่ยนเกม แล้วก็จับมาร์ติเนลลี่ซึ่งหลังๆชักโอ้โหเรี่ยวแรงดีก็ลงไปเผาเทรนต์ได้ 2-3 หนแล้วนะครับ แล้วก็ทำได้ดี แสดงว่าอะไรครับ ถ้ามองในมุมที่ถ้าลิเวอร์พูลแพ้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะพูดว่าเป็นไงไม่เน้นเอาเด็กลงไป ใช่ไหมให้โอกาสเด็ก จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เขาคิดว่าลงไปแล้วอ่ะมันจะทำอะไรได้ดีกว่าเดิม หรือว่าไม่เป็นรองเดิม หรือว่าไป เปลี่ยนบางสถานการณ์ของเกมเนี่ยมากกว่า แล้วพอลงไปแล้วเด็กๆทำได้เนี่ยมันก็เลยวกกลับมาว่า เอ้ยคล็อปเอาจริงไว้ปีนี้จริงๆมันเหมือนเดิมหมดเลย อันนี้สิ่งที่ผมพยายามจะเน้นนะครับ แล้วก็พอมันเหมือนเดิมมันทุกอย่างมันเป็นไปตามเป้าเนี่ยมันก็เลยวกกลับไปสู่จุดที่ว่าเรามี Monster Mentality นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ part ที่1นะครับที่ผมหยิบยกมาฝากกันนะครับ มาใน part ที่ 2 กันบ้างนะครับตามสไตล์ของ KMD เราต้องมาลงกันที่แท็กติกการเล่นนะครับ ผมเองเหมือนทุกคนนะครับก็คิดว่าโอ้ครึ่งแรกทำไมมันเล่นยากจัง ครึ่งแรกทำไมมันเป็นของอาร์เซนอลซะขนาดนั้นนะครับส่วนตัวดูจากหน้าจอเหมือนทุกๆคนดึกแล้วด้วยนะครับดูไปเดี๋ยวก็ต้องเตรียมเรื่องที่จะเขียนด้วยก็จะจับได้แค่ในบางจุดยกตัวอย่างที่จับได้ก็เช่นเฮ้ยโอ้โหแม่งเจ๋งว่ะเป็นระบบที่ส่วนตัวชอบก็คือมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยใช้เหมือนกับ มิดฟิลด์รับคู่นะครับหรือ double pivot นะครับก็คือเดคเคนไรส์ยืนคู่กับจอร์จินโญ่ซึ่งมันคลาสสิกมากคู่นี้เล่นได้คลาสสิกจริงๆนะครับกองหลังเซนเตอร์ตัวกลางก็ดีมากยากที่จะผ่านจริงๆผ่านคนนึงอีกคนนึงก็ซ้อนระหว่างซาลิบาแล้วก็กาเบรียลนะครับส่วนแบ็กสองข้างไม่เติมนะครับก็ยืน เป็น4ข้างหลังนะครับแล้วก็มี2ก็คือคู่ของไรซ์แล้วก็จอร์จินโญ่นั้นทำเกมแต่ว่าดัน ค่อนข้างสูงเป็น high line แล้วก็ฟูลแบ็กทั้งสองข้างก็ประกบริมเส้น2ฝั่งของเราเช่นเบนไวท์ก็ตันกับลุยดีอาร์สทางขวา ตลอดคอยไล่ตามตลอดทำให้เกมริมเส้นของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ว่าจะทางฮาวิเอเลียตทางด้านแทนซาร่าหรือว่าทางดีอาร์สอีกทางฝั่งหนึ่งเนี่ยไปไม่ได้ตรงกลางเราทราบอยู่แล้วนะครับว่านูนเยสนั้นไม่ใช่โดดเด่นตรงนี้โดยเฉพาะถ้าเจอคู่เซนเตอร์ดีๆในแบบนี้เกมก็เลยลำบากนะครับในเกมการแข่งขันนัดนี้ในครึ่งเวลาแรกอันนั้นคือภาพรวมๆแล้วก็ลิเวอร์พูลเองพยายามจะบิ้วจากข้างหลังด้วยขณะที่อาร์เซนอลนั้นกดดัน ฉวยโอกาสนะครับแย่งบอลแล้วก็โต้กลับก็จะได้บอลในแดนลิเวอร์พูลเลยนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราเสียเปรียบเราพยายามจะเล่นในรูปแบบหนึ่งขณะที่อาร์เซนอลเองเวลาที่จะบิ้วขึ้นมากลับใช้แอรอนแรมสเดลเนี่ยทำท่าเหมือนกับจะเล่นสั้นกับเซนเตอร์แต่เอาเข้าจริงสุดท้ายก็เตะยาวตลอดแทบจะไม่มีเลยนะครับลงไปดูได้เลยที่จะบิ้วสั้นไม่มีเตะยาวตลอดนะครับหลังลายตลอดไปให้กับตัวบนซ้ายขวา ทางด้านของเนลสันแล้วก็ซาก้านั้นเล่นนะครับหรือว่าฮาวเวิร์ด คายฮาวเวิร์ดนั้นพักหรือว่าทางด้านของโอเดกาดนั้นทำเกมก็คือขึ้นไปข้างบนเลยแทบจะบายพาสในส่วนของ ลายแรกก็คือในส่วนของลายเกมรุกของลิเวอร์พูลที่พยายามจะ pressing นะครับมีต่อบอลบ้างแหละนะครับเมื่อมีโอกาสแต่หลักๆแล้วก็คือเน้นบอลยาวมากกว่าของลิเวอร์พูลคือ direct ค่อนข้างที่จะมากกว่านะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่ผมเนี่ยสังเกตแล้วก็เขียนเอาไว้ว่าจริงๆลิเวอร์พูลเหมือนที่ทำในครึ่งหลังก็ควรจะ direct มากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดว่าครอปจะมีการปรับเอาดาร์วินนูเยสไปยืนทางซ้ายนะครับแล้วก็เอาทางด้านของกักโปมาเป็น หน้าต่ำแทนนะครับอันนั้นก็คือถือว่าช่วยได้มากนะครับเอาแล้วเอาดิอาซไปยืนทางขวานะครับก็เลยทำให้บอลเนี่ยโดยเฉพาะจากเทรนต์เนี่ย ทะลุยาวไปหลังลายข้ามเบนไวท์ไปสู่นูนเยสบอลมันอันตราย direct ไปในแดนคู่ต่อสู้เนี่ยหรือในแดนของอาร์เซนอลในครึ่งเวลาหลังเนี่ยมากขึ้นจนกระทั่งไป peak สุดๆแถวนาทีที่70นะครับซึ่งมีการหลุดเดี่ยวไปของทางด้านของนูนเยสนะครับ แล้วก็ส่งให้ดีอาร์สแต่ว่าช็อตนี้ให้มองและจำคำพูดผมดีๆผมเขียนไปในเพจว่าเนี่ยแหละมันสรุปลิเวอร์พูลในเกมรุกฤดูกาลนี้เลยว่า final ball ไม่ดีจะว่านูนเยสนั้นควรจะไปต่อ และไม่ไปหรือว่าให้บอลย้อนหลัง หรือว่าดีอาร์สนั้นวิ่งเร็วเกินไปอันนี้พูดยากแต่สุดท้ายแล้วคือช็อตนี้คือไม่ได้ยิงทั้งที่นั่นคือการหลุดเดี่ยวไปแบบ สถานการณ์ 2v2 กับ แนวรับของอาร์เซนอลแล้วและเป็นโอกาสที่จริงๆมันไม่ควรจะพลาดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในช็อตลักษณะเดียวกันนะครับในช่วงนาทีที่ 90+5 แถวๆนั้นก่อนที่จะเป็นประตูที่2โชต้าหลุดไปคราวนี้ครับลุยดิอาร์ส timing ได้ดีโชต้าก็อาจจะส่งได้ดีกว่านูนเยสก็อาจจะเป็นได้สุดท้ายนั้นบอลหลุดไปที่ ดิอาร์สแบบพอดีพอดีตัดหลังเซนเตอร์อาร์เซนอลคนหนึ่งแล้วก็ยิงทะลุตะข่ายผ่านมือแรมสเดลเข้าไปปิดหีบเป็น2-0มันมีความคล้ายกันแต่ final ball ต่างกัน คนให้ final ball คนละคนกันแต่คนรับ final ball คนเดียวกันแต่ความเหมาะเจาะเนี่ยมันแสดงให้เห็นอาจจะนะครับว่าดีอาร์นั้นได้เรียนรู้จากช็อตแรกเหมือนที่ผมได้ตั้งคำถามเอาไว้โชต้าอาจจะได้เห็นการส่งของนูนเยส ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นอันนี้คือสิ่งที่ได้เห็นนะครับ แต่พอมาฟังหลังเกมเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีหลายมุม ที่ เสริมในมุมที่ผมได้พูดเมื่อสักครู่นี้และแกะเอาเองนะครับเพื่อนๆก็อาจจะแสดงความคิดเห็นได้ในระหว่างนี้ว่าเห็นอะไรอะไรยังไงนะครับส่วนผมเนี่ยมาฟังคล็อปพูดหลังเกมเนี่ยมุมหนึ่งที่เขาพูดคือเขายอมรับเลยว่าเขาคาดไม่ถึงแล้วก็ไม่รู้ด้วย แล้วก็ไม่ได้สามารถที่จะเตรียมทีมมาเล่น ต่อสู้กับแผนนี้ของอาร์เตต้าได้ในครึ่งเวลาแรกนะครับนั่นก็คือคล็อปบอกว่าอาร์เซนอลใช้ระบบ Double Number 10 นั่นก็คือโอเดการ์ดแล้วก็ไคฮาวเวิร์ดนะครับเป็นระบบเหมือนกับ 4-2-2-2 นะครับ4 ก็คือหลังผมพูดไปแล้ว 2 แรกก็คือเป็น Double Pivot เดคแคนไรส์กับจอร์จินโญ่2ถัดมานั่นก็คือฮาวเวิร์ด กับทางด้านของโอเดการ์ดเป็นเหมือนกับ Double Number 10 เหมือนกับใช้ Double 6 Double 10 นะครับต่อกันเลยนะครับขณะที่ ริมเส้นข้างบน 2 ฝั่งซาก้าก็คือ 2 สุดท้ายเนี่ยนะครับกับเนลสันเนี่ยอยู่สูงเลยนะครับดันอยู่ข้างบนเลยนะครับระบบนี้ทำให้แดนกลางเนี่ยแน่นมากนะครับลิเวอร์พูลเลยเล่นยากมิดฟิลด์ยากนะครับแล้วก็สกัดกั้นการบิวอัพของลิเวอร์พูลได้ดีขณะที่เวลารุกก็ปุ้งปุ้งไปถึงริมเส้น ซึ่งเป็นจุดอ่อนของลิเวอร์พูลทั้งโจโกเมสแล้วก็ทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นไปทำลายล้างด้านบนเนี่ยได้ดีนะครับนั่นคือสิ่งที่อาร์เตต้าและอาร์เซนอลนั้นเตรียมทีมมาในเกมนี้ แล้วก็ลิเวอร์พูลแล้วก็คล็อปนั้นคาดไม่ถึงในครึ่งเวลาแรก แต่พอพักครึ่งมาได้มี team talk ได้แก้เกม ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างที่บอก แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนไป peak ช่วงประมาณนาทีที่ 70 นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ได้ประตูก่อนนะครับ อาจจะพูดว่ามันเป็น own goal อาร์เตต้าพูดแหละว่าเราเล่นดีแต่ทำไมมาเสียว่า own goal คือไม่มีใครคิดจะชมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กับการ cross จังหวะนั้นเข้าไปเลยหรือเปล่านะครับ ว่ามันเป็นลูก cross ที่แบบดีมากนะครับ เข้าไปแล้วมันยากที่จะป้องกันลูกมันทั้ง whip ทั้ง hook ทั้ง หลายอย่างโดนส่วนไหนของใครนี่มันก็ยากมากที่จะหม่งให้มันออกมานะครับ แล้วก็แน่นอนมันกลายเป็น own goal เป็นจุดเปลี่ยน ของเกมไปนะครับ แต่ก็นี่ครับฟุตบอลช่วยไม่ได้ เพราะว่าลิเวอร์พูลตลอดเวลาในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังก่อนหน้านั้นคือมี Monster Mentality มี Desire and Passion ที่จะเล่นในเกมนี้อย่างสุดลิ่มทิ่มประตูนะครับ อย่างที่ เรียกว่าเป็นอะไรที่มันพิเศษจนคล็อปนั้นหยิบมาชมเชยหลังเกม มันจึงนำมาสู่รางวัลหรือ reward ที่ยอดเยี่ยมกับ own goal ที่เกิดขึ้น เพราะว่าถ้า own goal มันมาเกิดตอนโดนนำไปแล้ว 2-0 3-0 หรือตามอยู่เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ แต่ณจุดนั้นลิเวอร์พูลยังตรึงสกอร์นอกบ้านเอาไว้ได้ที่ 0-0 ครับ สุดท้ายรางวัลมันก็ตอบแทนเอง แล้วก็สุดท้ายมันก็ได้อีกประตูหนึ่งซึ่งผมก็ยังไม่ได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าจังหวะที่โชต้านั้นหลุดไปก่อนที่จะไปเปิดให้ดีอาร์สเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าถ้าเป็นนักเตะอาร์เซนอลแต่เป็นนักเตะแมนยูถ้าเป็นนักเตะแมนซิตี้แล้วจะเลี้ยงไปมุมธงฆ่าเวลานะครับ เพราะมันคือ 90 บวก 4 บวกคือมันหมดเวลาแล้วนะครับลูกนั้นเลี้ยงไปเผา มุมธงเตะอัด กองหลังคู่แข่งลัก 2-3 ทีได้corner 2หนทุ่มหนหนึ่งกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาแล้วนะครับ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับตั้งแต่นำไป 1-0 เนี่ยมีโอกาสก็ยังบุกก็พยายามยิงอยู่ ซึ่งผมก็ไม่ได้พูดว่ามันเป็นวิธีที่ฉลาด หรือว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่ามันเป็น ลิเวอร์พูลครับที่ทำให้พวกเรานั้นอาจจะชอบกันว่าเฮ้ยไม่ได้ไปเผาเวลาไม่ได้จะไป ถ่วงเวลาหรือว่าอะไรใดๆได้จังหวะโต้กลับกูก็ยังโต้อยู่ แล้วก็โต้ไปเพื่อที่จะยิงนะไม่ใช่โต้ไปมุมธงอะไรในลักษณะนั้น แล้วก็ลูกนี้ลองคิดดูว่าถ้ายิงไม่ได้ หรือว่าโดนตัดระหว่างทาง แล้วโดนโต้กลับมาเสียประตู เสียฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยมันจะเสียวมันจะหวาดเสียวหรือว่ามันจะมี ผลเสียหายขนาดไหนกับการที่ไป make sure ไป ริมเส้นมุมธงและเหยียบอยู่ที่มุมธงประตูต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่แถวนั้นอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับว่า คนถ้าเราจะคอมเมนต์หรือวิจารณ์มันก็วิจารณ์ได้หมดนะครับว่าโอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้มันขาดแล้วมันท้ายเกมใช่มันขาดแล้วมันท้ายเกมแต่ก็ไม่จำเป็นที่โชต้ากับดีอาร์จะต้องยิงประตูนะครับลากไปมุมธงก็ได้อันนี้คือในมุมของผม นะครับหรือว่าเอ้ยโอเคมัน own goal ก็แน่นอนมัน own goal ในจังหวะสำคัญเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ความเสียหายมันถูกระงับไม่ให้เกิดขึ้นโดย Monster Mentality นะครับทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปโดยตลอดเราต้องมองให้มันทั้งภาพทั้งบริบทอย่างชัดเจนนะครับเราจะไม่พูดว่าเอ้ยไม่เอา หรือเอาเอาเพราะชนะพอถ้าเกมนี้แพ้ก็บอกไม่เอามันก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราต้องมาเชฟความเข้าใจของฟุตบอลให้มันตรงกันซะก่อนผมก็เลยเกิดหัวข้อ2หัวข้อในวันนี้นะครับนั่นก็คือเนี่ยแหละหัวข้อแรก Desire and Passion ซึ่งนำไปสู่ Monster Mentality ซึ่งยอดเยี่ยมนะครับตรึงได้ absorb ความกดดันได้ไม่เสียประตูจนนำไปสู่ประตูนะครับแล้วก็ข้อ2ก็คือในเรื่องของแท็กติก 4-2-2-2 ของอาร์เตต้า Double 10 นะครับซึ่งก็ทำให้ลิเวอร์พูลเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันแล้วก็ต้องชมเชยอาร์เตต้านะครับกับการที่นำเอาวิธีการนี้มาใช้นะครับโดยรวมของ EP นี้ผมคงไม่แตะฟอร์มของฮาร์วาร์ดฟอร์มของซากะของคู่แข่งนะครับเพราะว่ามันก็จะยืดเยื้อแล้วก็ยาวเกินไปเอาแค่ลิเวอร์พูลนี่ผมก็เชื่อว่ามันยังมีอีกหลายจุดนะครับที่ก็ฝากเพื่อนๆหรือว่ามีพี่ๆเพื่อนๆโค้ชเข้ามาก็สามารถเสริมในมุมของผมได้ผมก็แค่ตั้งไว้เป็นแพลตฟอร์มนะครับเอาไว้เป็นสารตั้งต้นให้ทุกคนมาฟังเอ้ยเออใช่เว้ยโน่นนี่นั่นก็ไปต่อยอดกันต่อไปนะครับหวังว่าจะมีความสุขกับผลการแข่งขัน แล้วก็สถานการณ์ของทีมทั้ง4ถ้วยนะครับเรายังเป็นจ่าฝูงอีกนานครับ2สัปดาห์สบายๆเพราะว่าพรีเมียร์ลีกนั้นหยุดแล้วก็ลุ้นในคาราบาวคัพนะครับให้ได้เข้าชิงให้ได้เกมแรกดีๆก่อนนะครับกับฟูลแลมในวันพุธนี้นะครับ EP นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ